ายเพิ่มเติมจากท่าน
คณะกรรมการเรียนเชิญผู้ช่วย
ศาสตราจารย์ดร.นิธินันท์ครับ
เมื่อกี้ตอบถูกกี่คนคะ ไม่ยากใช่ไหม ข้อแรกก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยว2 3 4ก็รู้ อันนี้ไม่ยากค่ะ
ถ้าเราซื้อของ
เราอยากจะได้ของอะไรอย่างข้อนี้เราจะซื้อส้มแต่เขาเอาแอปเปิ้ล
มาให้
แน่นอนเรามีสิทธิ์ที่จะไม่รับของถูกไหมคะอันนี้แน่นอน
นะเหมือนหนูอยากไปซื้อขนม
ปังเขาเอาไอติมมาให้เอาไหมเอากินทั้งคู่ใช่ไหม แต่ว่าที่จะปฏิเสธไม่รับของ
ได้ใช่ไหมคะ
ความพอประมาณความมีเหตุมีผลใช่ไหมครับแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง ซึ่งสามอันนี้จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความรู้ความรอบคอบระมัดระวังและก็คุณธรรม ของถูก ราคาของดีราคาถูกมีไหม
มีเหมือนกันใช่ไหมเพราะก็ไม่ใช่ละ
นะครับแนนใช้อุปกรณ์เครื่องเขียนแพงๆเพราะดูจากตรารับรองคุณภาพสินค้า ก็ฟังดูแล้วก็น่าจะเข้าท่าเพราะว่าคุ้มค่าเงินที่เราจ่ายมีเหตุมีผลแล้วก็รอบรู้
ก็คือสิ่งหนึ่งของเศรษฐศาสตร์ โอ้ขนลุกไปเลย
แต่ก็เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวฉันมากที่สุด ต่อมาฉันจึงค่อยๆลองเรียนรู้ต่อไปด้วยตน
เอง จนได้พบเศรษฐ
ศาสตร์
และรู้จักมันมากขึ้น
และเริ่มสนใจ เนื่องจากเศรษฐศาสตร์เป็นสิ่งที่ยิ่งได้
เรียนรู้ก็ยิ่งสนุก
และขอขอบพระคุณ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมากๆที่ช่วยในการแข่งขันของบริษัท
ตบมือให้กับน้องผู้เขียนหน่อยครับ
น้องคน
เขียนเนี่ยรู้ตัวแล้วยกมือให้พี่เห็นนิดนึง
กำไรด้วย
แล้วก้อยน่าจะได้จากค่าแรงด้วยไหมคะ ด้วย
ก้อยเนี่ยใช้แรง
กายตัวเองลงไปด้วยก็เลยเรียกว่าเป็นผู้ประกอบ
การส่วนสุดท้ายก็
คือพลอยก็คือไปเป็น
ลูกจ้างได้ผลตอบแทนเป็น
ค่าจ้างแค่นั้น
เองไม่ได้เกี่ยวเลยว่าบริษัท
จะได้กำไรเท่าไหร่แล้วเอามาแบ่ง
ใช่ไหมแต่ถ้าพลอยทำงาน
ดีๆแล้วก็บริษัทมีกำไรเยอะๆเขาก็มีโอกาสใน
การขึ้นเงินเดือนให้ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเป็นข้อ1ค่ะ
รีบคิดแบบรอบคอบ ยากไปหน่อยไหม หมดเวลาครับวางปากกาครับ
โอ้ถอนใจเฮือกเลยเนาะ
เป็นสื่อกลางในการซื้อขายใช่ไหมคะ2ก็คือ วัดมูลค่าใช่ไหมคะ3เก็บไว้ใช้ในอนาคต4เป็นใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายใช่ปะ ข้อนี้เนี่ย
แต่ละข้อเนี่ยนะคะ
จริงๆมันมีคำถ้าหนูอ่านดี
ๆข้อหนึ่ง choice
ๆข้อ1เนี่ยราคา iPad เครื่องละ 15,000 บาท เป็นหน้าที่ของเงินในการซื้อขาย
ถ้าราคาปั๊บเนี่ยราคา
วัดมูลค่าแน่ๆใช่ไหมคะ
บาลนครราชสีมาจังหวัดนคร
ราชสีมา
เด็กหญิง
ณัฐกฤตา
กฤษณพันธ์สารสาสน์วิเทศนิมิตใหม่
กรุงเทพมหานคร
เด็กชายนุกุล
ยโสนาคประสิทธิ์นครปฐม
เด็กชายทนทัช
ชนรี
วัฒน์นราธิปวิทยากรุงเทพมหานครเด็กหญิง
วชาธีระ
บุญยคุณศรีวิทยาปากน้ำสมุทรปราการเด็กชายลาวสารสาสน์
ายวริศแซ่ เพศศาสตร์
ปราการ
โสสุข
เจริญผลสมุทรปราการเด็กหญิงจิรัชยาพัวพันธ์อนุบาลนครศรี
ธรรมราช
จังหวัดนครศรีธรรมราช เด็กหญิงธัญพรสุพิทักษ์บุรณะรำลึกตรัง
เด็กชาย
ทีทวัฒน์บุญยปริชาสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปาก
รนครปฐมเด็กชายหลักการหอมหัวพระไทยอุดมศึกษากรุงเทพมหานคร
หญิงทิติรัตน์บุญนุชแสงโสม
กรุงเทพมหานคร
เด็กหญิงนิชดาดวง
สิทธิวิทยา
ราชบุรี เด็ก
หญิงนิชา
วิชคุปแย้มสะอาด
กรุงเทพมหานคร
เด็กชายปิยภพพานิชเจริญผลวัดอัสสัมชัญแผนกประถม
กรุงเทพมหานคร
เด็กชายพิ
การเจริญวงศ์สำชัญส
ปราการจังหวัดสมุทรปราการเด็กหญิงระพีพัฒน์คง
จันทร์ศรีวิทยา
ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ มารีวิท
รี
เด็กหญิงปิยดา
ประทองอรุโนไทย
ระนองเด็กชายธนเทพ
ริมพานิช
กุลอนุบาลราชบุรี เด็ก
หญิงธารสนิท
แสงโสมกรุงเทพมหานครเด็กชายภูแทน
ไหสิริ
วชิรภาพโสมาภานุสรณ์กรุงเทพมหานคร เด็กชาย
นิพิพ
ลเกิดประสิทธิ์อนุบาลสุธีธรนครปฐมเด็กชายนิรวิชาวจินดาศรีอรุโนไทย
ระนองเด็กชายวรวิทย์
ตั้งอมรชัยพัฒนากรุงเทพคริสต์
วิทยาลัยกรุงเทพมหานครเด็กหญิงวัฒากทีจะทรัพย์กรุงเทพม
หานครเด็กหญิงปฏิภาณแสงอรุณอนุบาลวัดปิตุราธิราชรังสฤษดิ์ฉะเชิงเทราเด็ก
ชายปวริศปิย
โชติอุดมวิทยาราชบุรี
เด็กหญิง
ปณิสราวัยสุรสิงห์เลิศล่ากรุงเทพมหานคร
เด็กหญิง
พิมรพัฒน์มุนิ เด็กหญิงสายพินยิ้มกิจบริหารมีนบุรีกรุงเทพมหานคร
เด็กหญิงอนิชายมนาเยี่ยมสะอาดกรุงเทพมหานคร
เด็กหญิงชินาพรโพธรรมจินดารัตน์ลพบุรีเด็ก
ชาย พลพล
เลิศลามอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรี
การแข่งขันเศรษฐศาสตร์เพชรยอดมงกุฎปีนี้เป็นครั้งที่3ก็ได้รับ
การสนับสนุน
จาก กระทรวงศึกษาธิการ
ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย
สมาคมประกันชีวิตแห่งประเทศไทย ก็
โรงเรียนสตรี
วิทยา2นี้แห่งนี้ ได้ร่วมกันดำเนินการจัดการการแข่งขัน สนับสนุนให้นักเรียนเยาวชนของชาติไทยเรานั้น ได้มีความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ ซึ่งวิชานี้ถือว่า เป็นวิชาที่สำคัญอีกวิชาหนึ่งในการเรียนการศึกษาใน
พื้นฐานซึ่งอยู่
ในหมวดสังคม
เศรษฐกิจของประเทศชา
ติเรา
ติดีหรือไม่ดีนั้น
เราก็จะต้องมี
เยาวชนที่
มีความรู้ความเข้าใจเรื่อง
เศรษฐศาสตร์
โลก ในปัจจุบันและอนาคต
เราสามารถวัดคุณภาพ
ของประเทศชาติได้ ด้วยการพัฒนา ของประเทศ
นั้นว่า
มีศักยภาพทางเศรษฐกิจ
ทางสังคม
การเมืองการศึกษาเป็นอย่างไร ฉะนั้น การดำเนิน
การ
เรียนการศึกษาเศรษฐศาสตร์ ในการ ศึกษาขั้นพื้นฐานให้แก่
เยาวชนของชาติ
ไทยเรานั้นได้มีความรู้เรื่องเหล่านี้
เป็น
สิ่งที่สำคัญ
ยิ่ง
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
สมาคมประกันชีวิตแห่งประเทศไทย
ที่ได้บท
ทำนะ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า เป็นผู้ให้
ความสำคัญต่อการพัฒนาการเรียน
การศึกษาของเยาวชน
และโรงเรียนสตรี
2ก็
จัดสถานที่
ดำเนินการ ให้
การสอบนั้นมีประสิทธิภาพ อย่าง
ดียิ่ง
ให้ได้ชื่อว่า
เป็นเพชรยอดมงกุฏ ฉะนั้นการ
ในงานนี้ก็ประสบความสำเร็จได้ดี
หวังเพื่อที่จะให้เยาวชนของ
ชาติไทยเรานั้น ได้มี
การเรียนการศึกษา
มีความรู้ความสามารถ เป็น
เศรษฐศาสตร์
นักเศรษฐกิจเป็นเยาว
ชน
ของชาติที่ดีสืบต่อไป อาตมาภาพก็ต้องขอขอบคุณ โรงเรียน
สถาบันการศึกษา
ของ นักเรียนทุกคน
ที่เอาใจใส่
ให้การสนับสนุน
ให้
คุณครู ได้ดำเนิน
การ
การเรียนการสอน
ให้มีประสิทธิ
ภาพแก่เด็กนักเรียน
และ
ก็ต้องขอชมเชยผู้ปกครองอีกเช่นกันที่ได้ให้สนับสนุนของ
ลูกหลานท่าน
นั้น ได้เป็นเด็ก
ที่เอาใจใส่
และเป็นเด็กที่มีคุณภาพ
ในการเรียน
ในการศึกษา
ทั้งหมดทั้งมวล
ก็
หวังที่จะให้ลูกหลาน
ท่าน ซึ่งเป็นเยาวชน
ชาตินั้น
มีความรู้ความสามารถที่ดีสืบต่อไป อาตมาภาพก็ขอ
แสดงดี
เยาวชน นักเรียน
นักศึกษาทุกท่าน และก็
ขออำนวยอวยพร
ให้ท่านเกี่ยวข้องทุกท่าน
เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ
เจริญด้วยความ
ยศสุขสรรเสริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จสมความปรารถนาขอให้นักเรียนท่านประสบความสำเร็จเจริญ
เรืองตลอดกาล
โชคดีตลอดกาลนานเทอญ ขอเจริญพรทุกท่าน
ขอกล่าว
คุณ และขอในความเมตตาของพระคุณเจ้านะคะในโอกาส
นี้เรา
ขออนุญาตกล้องใหญ่ครับ10 วินาทีนะครับแป๊บเดียวครับ
ลูกๆยกเกียรติบัตรระดับหน้าอกนะคะระดั
บอกนะคะ
หน้าอกสวยนะคะ
นะครับอย่าเพิ่งเข้ามานะขอนิดเดียวครับผม
ไม่ต้องถึงคอ
เอาแค่หน้าอกค่ะแค่หน้าอกนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวให้ถ่ายก็มองเลยครับ ยิ้มด้วยนะครับ
นะคะ
ระดับอื่นก็ไม่
ต่างก็
ประถมไม่ได้นะครับประถม
ศึกษาระดับนี้เนี่ยจะน่ารักมากเลยนะคะ ความอบอุ่นของ
ครอบครัวกับของ
โรงเรียนที่มีต่อนักเรียน
เนี่ยจะ
สูงสุดเลยค่ะ
ยิ้มเต็มที่เลย
นะลูกนะวันนี้เป็นวันดีที่
ของเราเลยนะคะ
แล้วก็ได้ถ่ายภาพกับผู้ใหญ่ใจดีในระดับ
ต่อไปนะครับระดับประถมต้น
ลำดับที่
2ได้แก่
เด็กหญิงพัฒนี
ชาดาวสดใส
จาก
โรงเรียนที่อนุเคราะห์
จังหวัดสงขลาค่ะ
ขอเชิญนักเรียนครู
ผู้ครองขึ้นรับรางวัลค่ะ
ลำดับที่3
ได้แก่เด็กหญิงเพตราชื่นอารมณ์
จากโรงเรียนที่ดานุ
เคราะห์ จังหวัดสงขลาค่ะ ลำดับที่ 4ได้แก่เด็กหญิง
ยานิสา
ศรีสมบูรณ์จากโรงเรียน
มาแต่เด็ก
วิทยาลัยกรุงเทพมหานครค่ะ
เรียนอนุบาล
ใหม่ชลบุรีจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ลำดับที่ 8 ได้แก่เด็กหญิงกุสุมาใจเปี่ยมจากโรงเรียนราชินี
กรุงเทพ
มหานครค่ะ และ รางวัลชมเชยเพชร
ยอดมงกุฏ ลำดับท้ายได้แก่ เด็กหญิง
พรณพัฒน์จูพานิช
จากโรงเรียนอนุบาลสระบุรีจังหวัด
สระบุรีค่ะ
คราวนี้เป็น
ช่วง
ระทึกใจแล้วนะคะ
อีก3
โรงเรียนนะคะใครจะ
เป็นลำดับที่1ที่2ที่3
ขอเชิญนักเรียน ครู
ผู้แรกนะคะ
เด็กชายขนน
สุมาณะเศรษฐกุล
จากโรงเรียนเลิศ
ลาค่ะ แนะนำ
ก่อนนะคะยังไม่บอกรางวัลอะไรนะ
ครับ สวัสดีผู้ชมหน่อยนะครับ
ครับนี่คน
แต่ตัวเล็กนะคะ อีกคนหนึ่ง
เป็นคนเก่ง
จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
เด็ก
ชายสรันไตรพัฒนัน
ค่ะนี่คือ
ความหวังของประเทศของเรานะคะเยาวชนรุ่นเล็กนะคะ สงสัยต้องช่วยแล้วมั้งคะไหวไหมลูก
พี่ช่วยหน่อยนะคะ
ค่ะนี่คือ
บุคคลที่อยู่เบื้องความสำเร็จของนักเรียนค่ะ และ นักเรียนสอง
คนสุดท้าย
ระหว่าง
โรงเรียนกรุงเทพ
คริสเตียนวิทยาลัย
เป็นนักเรียนชาย
กับโรงเรียนอนุบาลสระ
โทษค่ะโรงเรียน
ราชบุรี
ซึ่งเป็นนักเรียนหญิง ปีนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายจะเป็นแชมป์
ดวง
ชายใครจะ สุดยอดกว่ากันนะคะ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญเงินนั้น นักเรียน
จะได้รับ
รางวัลเหรียญเงิน
ทุน
การศึกษา 7,000
บาท โล่รางวัล
เกียรติบัตร เกม
Give and Take และหนังสือ เรื่องเล่าฉลาดออมฉลาดใช้
ฉลาดลงทุน1ชุด
โรงเรียนจะได้รับเงิน
สนับสนุนการจัดกิจกรรม 7,000
บาท โล่รางวัล
เกม Give and
Take และเกม The Teacher
หนังสือเรื่องเล่าฉลาด
ออมฉลาดใช้
ฉลาดลงทุน1ชุด
ครูจะได้รับเกียรติบัตร
และเหรียญที่ระลึก
ผู้ปกครองจะได้รับเกียรติบัตร
ยังไม่บอกดีกว่านะคะ
รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลที่
หนึ่ง
นะ นัก
เรียนจะได้รับเหรียญทองคำ
แท้นะ
แท้ หนัก
1 บาท
ทุนการศึกษา 10,000
บาท โล่
รางวัลมูลที่ร่มฉัตร
เกม
Give and Take
หนังสือเรื่อง
เล่าฉลาดออมฉลาดใช้ฉลาด
ลงทุนหนึ่งชุด
โรงเรียนจะได้เงินสนับสนุน
การจัดการ
บาท
โล่รางวัลมูลที่ร่มฉัตร เกม Give and Take และเกม The Leader
หนังสือ
เรื่องเล่าฉลาดออมฉลาดใช้
ฉลาดลงทุน
ชุด ครูจะได้เกียรติบัตร
เหรียญที่ระลึกและผู้ปกครองจะ
ได้เกียรติบัตร
ในปีนี้ในการแข่ง
ขันเศรษฐศาสตร์เพชรยอดมงกุฏ
ระดับประถมศึกษาตอน
ต้น นักเรียนที่ได้รับรางวัล
รอง
ชนะเลิศ
อันดับหนึ่ง
เหรียญเงิน ได้แก่ เด็กชาย
สรันไตรพัฒ
นันท์กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
กรุงเทพมหาน
ครค่ะ
ดังนั้นปีนี้ผู้หญิงดวงแข็งนะคะ
ได้เป็นแชมป์ระดับ
ศึกษาตอนต้น
แต่ทั้ง3คนก็ถือว่าเยี่ยมยอดแล้วนะคะ
ต้องขอแสดง
ความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เห็นภาพคุณครู
ผู้ปกครองและ
นักเรียนร่วมกันรับรางวัลเป็นภาพที่น่า
ประทับใจมาก
เลยนะคะ ขอเชิญรางวัลชนะเลิศรับรางวัลเลยนะคะ
ค่ะสำหรับ
ผู้ได้รับรางวัล
ทั้ง10
ทั้ง10นักเรียนทั้ง11คนนี้นะคะ ทั้ง13นะคะของระดับประถมศึกษา
ตอนต้น
เดี๋ยวรอถ่าย
ภาพหมู่นะคะ
ต่อไปจะ
เป็นการประกาศผล
การสอบแข่งขัน
ศึกษาเพชรมงกุฎ
ระดับประถมศึกษาตอน
ปลายนะคะ
ซึ่งระดับ
ประถมศึกษาตอน
ปลายนั้น
มีนักเรียน
เข้ารอบ10คนเป็นจำ
นวนถึง11
นวนเนื่องจากมีคะแนนเท่ากันนะคะ
ถึง3คนสุด
ท้าย นักเรียนที่
ได้คะแนนสูงสุด
คือ92คะแนนจากคะแนนเต็ม100ถือว่าปีนี้คะแนนสูงมากนะคะ
ขอ
เชิญนักเรียนระดับประถมศึกษา
ตอนปลาย
ด้านหน้าเวทีเหมือน
ประถม
ศึกษาตอนต้นนะคะ
คนแรก
เด็กหญิงวิลา
สินี
สุ
ปนิรัตน์ใสค่ะ
จากโรงเรียน
ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม
กรุงเทพมหานคร
เชิญด้านหน้าเลย
นะคะพร้อมคุณครูและ
ผู้ปกครองค่ะ
เราเช่นเดียวกัน
ระดับประถมศึกษาตอนต้นนะ
คะ ลำดับที่4
เด็กชายณัฐ
วัฒน์วิทยาคุณสกุลชัย
จากโรงเรียนสาธิต
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ประสานมิตรฝ่ายประถมกรุงเทพมหานครค่ะ
ลำดับ
ที่5เด็กชายกันทศรหอพั
ตราพรจากโรงเรียนอัส
ธรรม
สัมค่ะอัสสัมชัญ
แห่งประถมกรุงเทพมหานคร ลำดับที่6
เด็กหญิงกุลณะ
พลพงศ์
จากโรงเรียน
บุรณะลำลึก จังหวัดตรังค่ะ ลำดับที่7
เด็กชายกสิดิต
โพพรหม
จากโรง
เรียนอุดมวิทยาจังหวัดราช
บุรีค่ะ
และ
รางวัลชมเชย
เลย
เศรษฐศาสตร์เพชรยอดมงกุฎ ลำดับสุดท้าย
ได้แก่เด็ก
ชายสุภวิทย์สระ
นีจากโรงเรียนบ้านพลอย
จังหวัดปทุมธานี ก็มาถึง นาทีระทึกใจอีกแล้วนะคะขอเรียนเชิญทั้ง
สามทีมอยู่กลางเวทีนะคะ ตอนนี้อยู่ใกล้ชิดกันเกินไปนะคะอบอุ่นมากขอเชิญ
กลางเวทีขยายเห็นชัดๆนะคะให้ผู้ชมได้เห็นชัด
ๆเลยค่ะ ทั้งสามนักเรียนทั้งสามคนมาสู่ที
และโรง
เรียนกรพิทักษ์
ศึกษา โรงพยาบาลโรงเรียน อนุบาลสุธีธร
เนี่ยนะคะ
ก็มาจาก
จังหวัดนครปฐม โรงเรียนกร
พิทักษ์ศึกษา
มาจากกรุงเทพมหานครนะคะ
และ
รางวัล
รอง
ชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญเงิน
ได้แก่ โรงเรียนอนุบาล
สุธิธรเด็กหญิง
ภัทรกันรุ่งเรืองอนันต์ค่ะ และแน่นอน
แชมป์ในปีนี้ระดับ
ประถมศึกษาตอนปลาย มาจากโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา ได้แก่
เด็กหญิงศศิ
การอุสรัตน์นิวาสค่ะ
ขอแสดง
ความยินดีอย่างยิ่งค่ะ ค่ะและคงต้อง
ปรบมือกับผู้ชนะ
เลิศในปีนี้นะคะ
จากโรง
เรียนกรพิทักษ์ศึกษา
ค่ะ เยี่ยมมากนะคะ
สถานเพชรยอดมงกุฏ
ที่3ขอกราบนมัส
การค่ะ
ก็จะ
เจริญพร
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
หนึ่งที่ 2 ที่
3และชมเชย นักเรียนทุกท่าน
ที่ได้รับ
รางวัลชมเชย
หรือ
จะรางวัลที่ 1ก็ตาม
ถือว่าท่านทั้งหลาย
นั้นเป็นเพชรยอดมงกุฎที่สำคัญของประเทศไทย ของครอบครัว
ของโรงเรียน และของสังคม
นะ ซึ่ง
ท่านทั้งหลายควรจะภูมิใจ
ว่า
ถึงแม้
แม้จะไม่ได้ที่หนึ่งซึ่งอาตมาก็นั่งดูอยู่ก็เห็น ว่าทุกท่านอาจจะมีการดีใจเสียใจ แต่เกณฑ์การเรียนการศึก